สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ พี่นิกกี้เองนะคะ พี่นิกกี้นะคะแห่งfarmpordeecactus นะคะ ไม้ส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็น ariocarpus นะคะ วันนี้นะคะพี่นิกกี้ก็จะมีข่าวดีมาบอกนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่ใน Instagram นะคะ อยู่ใน YouTube นะคะ ในช่องfarmpordeecactus อยู่ในแฟนเพจหรือว่าอยู่ในกลุ่มนะคะ มือใหม่หัดปลูกอาริโอ ก็คือพี่นิกกี้นะคะจะมีของมาแจกสำหรับเป็นการขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะที่มากดหัวใจให้กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ในทุกๆช่องทางรวมถึงคนที่ได้สนับสนุนนะคะ การแบ่งปันไม้จากพี่นิกกี้ไปแล้วก็ได้สนับสนุนเรามานะคะ ได้มีการแบบเหมือนกับว่าแบ่งไม้กันไปเลี้ยงเนาะ ก็พี่นิกกี้ก็เลยจะมาทำเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้เป็นกล่องสุ่มไม่ได้เป็นแคมเปญอะไรใหญ่โตนะคะ เป็นแบ่งต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มเลย แต่ว่า นิกกี้จะมาแจ้งก่อนว่าเดี๋ยวนิกกี้อะค่ะ จะแจกที่เพจนะคะนิกกี้คิดว่า เข้าเพจทุกคนน่า จะสะดวกที่สุดนะคะ ถ้าเป็น Instagram ทุกคนอาจจะไม่มี แล้วก็อย่างตัวYouTube อะค่ะ นิกกี้ยังมีผู้ติดตามไม่ถึง1,000 คน นิกกี้ก็เลยไม่สามารถที่จะไลฟ์สดนะคะ ผ่าน YouTube ได้ ก็เลยต้องแจกนะคะ ผ่านตัว Facebook Fanpage นะคะ farmpordeecactus นะคะ ไม้ที่แจกก็จะเป็น อาริโอ นะคะจำนวน 5 ต้นจะเป็นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเนาะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วย เขาเรียกอะไรดีล่ะ เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ เงื่อนไขก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ จะเป็นไม้ที่ ปลูกอยู่ในถาดนะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนเป็นคนเลือกเองว่าจะเอาต้นไหนสำหรับ ท่านที่ได้สิทธิ์ทั้งหมด 5 คนนะคะ เงื่อนไขก็อาจจะง่ายๆ เดี๋ยวนิกกี้จะเขียนเงื่อนไขเข้ามาอีกทีอาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนที่ คนอื่นเขาชอบทำหรืออันนี้ก็ <laughs> ไม่เอาไม่พาดพิงใคร คือแบบอาจจะต้องไลค์เม้นแชร์อะไรอย่างเงี้ย คือนิกกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ไม่ชอบให้คนทำอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับ ถ้าใครอยากเล่นเกมก็ไปรวมกันนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะแจ้งวันที่นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบแค่แบบสุ่มเบอร์กันอย่างยุติธรรม แล้วก็ให้ท่านที่ได้นะคะ ก็คือเลือกต้นไม้ไปนะคะ ขนาดก็ประมาณ 2 เซนนะคะ 3 เซนไม่เกิน 4 เซนนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนิกกี้พูดเสร็จเนี่ยนิกกี้จะ ให้ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งเอามาตัดรวมกับคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ให้ทุกคนได้ดูว่า เอ๊ะ ฉันจะเอาเล็งต้นไหนไว้ดีอะไรอย่างเงี้ยดีปะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนิกกี้จะแจ้งวันอาจจะแจ้งใต้คลิปนี้นะคะ ไปรวมกันในเพจนะ อาจจะวันสองวันนี้แหละค่ะนะคะ แจกทั้งหมด 5 ต้นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเลือกแล้วอาจจะต้องเลือกแบบคือต้นที่มันแข็งแรงหน่อยนะคะ เพราะว่า หมายถึงว่าไม่ต้องเล็กมาก เพราะว่าถ้าในกรณีมือใหม่เนี่ยไม้ที่เล็กมากเนี่ยมันก็เหมือนเราเลี้ยงเด็ก ก็คือมันจะ ป่วยง่ายรากมันก็จะมีปัญหานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่นิกกี้อะค่ะ จะให้เพื่อนๆเลือกกันเลยดีกว่านะคะค่ะ งั้นก็เดี๋ยวไปกันเลย เนี่ยนะคะเพื่อนๆไม้นะคะก็จะเป็นไม้ของฐานนี้นะคะ นี่ค่ะ ถามว่าทำไมแหว่งแหว่งว้าวๆก็คือก็ขุดแบ่งเพื่อนๆไปอะค่ะ มันก็เลยแหว่งแหว่งแหว่งว้าวๆนะคะ แต่ก็คือเราจะใช้ไม้พอร์ตนี้แหละค่ะทั้งหมด 5 ต้นนะคะ ที่ให้เพื่อนๆ ได้เลือกกันนะคะ บางต้นเนี่ยอาจจะดูเล็กอาจจะแค่โดนเบียดนะคะ คือมันจะมีหลายต้นที่แบบว่าโดนเบียดอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาใหญ่เกิน แล้วก็นิกกี้ก็ แยะดึงถอนออกเพื่อเอาไปปลูกอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่ได้ด่างนะคะอย่าตกใจ ใบแห้งนะคะ <laughs> ก็เป็นไม้พอร์ตนี้นะคะ เป็นฟิซูก็อตค่ะ แต่มันก็มี คอลิก็อตปน แล้วก็มีซูเปอร์ก็อตปนนะ ทุกคนที่เราได้ดึงถอนออกไปมันก็มีนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูแบบหนึ่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยทุกคน เห็นปะ มันมีเอสก็อตนะจ๊ะ นี่ เนี่ย นะคะ คือด้วยความที่มันใหญ่ด้วยแหละ เราก็เลยต้องแบบถอนออกมาจากถาดนู้นเพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้น้องๆ คือเพื่อนๆเขาที่ต้นเล็กเนี่ยได้เติบโตนะคะ เราก็เลยถอนแยกออกมานะคะ แต่ก็ถือว่าสวยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมี คือ ใหญ่ พอสมควร ต้องเรียกว่าปนๆนะคะ แต่เราก็ยังไม่ตีว่าเป็นอะไรแล้วกันเนาะ แล้วก็เรียกว่าแจกฟิซูก็อตแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพากลับไปดูใหม่ นี่นะคะฐานนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เงื่อนไขกติกาเดี๋ยววินิกกี้จะใส่ไว้ นะคะ ในทุกๆโพสต์ในทุกๆเขาเรียกอะไรดีอะช่องทางที่พี่นิกกี้ไปโพสต์ที่ว่าจะแจกแล้วกันว่า เงื่อนไขจะเป็นยังไงแต่หลักๆ คือเราเข้าไปเจอกันในเพจ farmpordeecactus นะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แจ้งข่าวนะคะ ขอให้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ด้วยเถิด สวัสดีค่ะ